เป็กกี้ศรีธัญญาฟ้องแล้ว ลั่นเจอหน้าบัลลังก์คนคอมเมนต์สนั่นเตรียมขนลุกกันเป็นแถว อยู่เงียบๆแบบไม่ตอบโต้มาตลอด แต่รอจัดเต็มทีเดียวงานนี้เจอกันที่ศาลได้เลยเมื่อล่าสุดเป็กกี้ศรีธัญญาได้โพสต์ภาพคำฟ้องร้องจากศาลพร้อมระบุข้อความว่าเป็กกี้ศรีธัญญาจัดงาน meet and greet ที่ศาลอาญาแฟนคลับระดับ VIP เตรียมรอรับบัตรโซนที่นั่ง VIP หน้าบัลลังก์แล้วพบกันค่ะ และในภาพดังกล่าวได้เขียนว่า ไม่เน้นตอบโต้บนโลกออนไลน์เจอกันแบบสบายๆบนบัลลังก์นะคะขออนุญาตปกป้องตัวเองนะคะ งานนี้ทำเอาหลายคนที่ติดตามทั้งเพื่อนในวงการ และแฟนคลับแห่คอมเมนต์สนั่นเลยทีเดียว และบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าขนลุกมากอาทิ แก๊ง VIP เตรียมขนลุก ขนลุก ชอบชอบไปให้สุดแม่ จัดเลยค่ะแม่ ลุย เท่านั้นใจเย็นใจเย็นนะคะมีอะไรอย่าไปยอมค่ะ นี่แหละครับที่ต้องการเป็นตัวอย่างซะหน่อย เป็นต้น ว่าแต่แม่เป็กกี้จะฟ้องใครนั้นต้องรอติดตามกันต่อไปจ้า